สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอพาเพื่อนๆมาจ่ายตลาดกันสักหน่อยครับณตลาดแม่คือหรือกาดแม่คือ ตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งเป็นตลาดตอนเย็นและในทุกวันจันทร์วันอังคารและวันพฤหัสก็จะมีตลาดนัดโดยจะมีของกินและของใช้ให้เลือกจับจ่ายใช้สอยกันอย่างมากมาย มีลานจอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย หากท่านผู้ชมท่านใดได้มีโอกาสแวะเวียนผ่านมายังเขตตำบลแม่คือตำบลสำราญราษฎร์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ก็อย่าลืมแวะจับจ่ายใช้สอยกันที่กาดแม่คือกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ